โอเคครับ ศิลปินสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผมศุภฤกษ์ คณิตวรานันท์ครับ เป็นอาจารย์อยู่ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ม.บูรพาครับ
ครับผมวันนี้ในนิทรรศการเอาอะไรมาแสดงเล่าให้เราฟังก่อน
ครับก็จริงๆงานนี้เป็นงานกลุ่มนะครับกลุ่มในกลุ่มหัวข้อ
ครับ
Shadow of Triangle นะครับก็
ครับผม
แต่ตัวงานผมเนี่ยมันจะเป็นงานประเภทแบบดิจิตอลแล้วก็เป็นการจัด
อืม
วิดีโอ installation นะครับก็
ครับผม
จะเป็นคอนเซปต์แบบ immersive หน่อยๆ ให้คนสามารถเข้าไปอยู่ในผลงานได้ แล้วก็ใกล้ชิดกับบรรยากาศในผลงานครับ
ได้อาจารย์ลองพาเข้าไปนิดนึง
ครับเชิญชมผลงานนะครับ
ได้เลยครับผม
ไอไอตัวคอนเซปต์เนี่ยผมในชื่องานเนี่ยมันชื่อ
ครับ
Renaissance Fantasy ครับก็พูดถึงไอความแฟนตาซีของเรื่องเล่าเรเนซองส์นะครับ
ครับผม
ก็คือผมสนใจไอประวัติศาสตร์ศิลปะ อย่างเช่นยุคเรเนซองส์หรือว่าความงามในยุคศิลปะวิทยาการที่เราพูดถึงการทำภาพให้มีระยะทำภาพให้มันมีสามมิติ
อืม อืม
ผมก็เลยคิดว่าตั้งคำถามกับว่าในยุคเนี้ยไอความรู้ชุดเนี้ยมันยังส่งผลต่อในยุคปัจจุบัน ก็เลยคิดว่าจะสร้างสร้างรูปทรงแล้วก็สร้างบรรยากาศให้คนได้รับรู้
อืม
ก็คือถ้าเทียบกับยุคสมัยเรเนซองส์เนี่ยมันห้าร้อยกว่าปีที่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นประวัติศาสตร์ของสมัยใหม่ของไทยเนี่ยมันก็ไปเอาชุดความรู้ชุดนั้นมาใช้อธิบายอธิบายความงามได้ก็ผมว่าก็จะเป็นมุมมองที่ผสมผสานระหว่างเรื่องเล่าในอดีต
ครับผม อืม ครับผม
ที่มันส่งผลต่อมนุษยชาติกับความเป็นสมัยใหม่ในยุคสังคมไทย
อืม
ว่ามันส่งผลยังไง แล้วก็ไอตัวคอนเซปต์งานเนี่ยผมอยากให้ผู้ชมเข้าไปอยู่ในผลงาน แล้วก็ให้มันสะท้อนตัวตัวพื้นที่
อืม
เวลาแล้วก็ความจริงนะครับ
ครับผม
อย่างพื้นที่เนี่ยร่างกายที่เราไปรับรู้ในผลงานเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่แบบหนึ่งใช่ไหมครับพื้นที่ของการรับรู้ด้วย
ครับผม
แล้วก็พื้นที่ของจิตรกรรมที่มันส่งผลต่อการรับรู้ที่ระยะและความหมายของภาพมันทำงานกับ perception ของผู้ชมยังไงนะครับแล้วก็อย่างเช่นเรื่องเวลาเราก็ตั้งคำถามกับเวลาในประวัติศาสตร์
อืม
หรือว่าเวลาในภาพเคลื่อนไหวที่เราต้องรอที่ต้องรอให้ภาพมันเปลี่ยนแปลงไป ว่าผู้ชมจะรู้สึกยังไง
อืม
รวมถึงความจริงที่มันสร้างขึ้นมาในชุดจิตรกรรมขนาดใหญ่ที่เป็น immersive แบบนี้ว่ามันส่งผลต่อผู้ชมยังไง อย่างอย่างโลกสมัยใหม่เนี่ย เอ ไอ อย่างเงี้ยมันคือเป็นโลกแห่งที่มันผลิตซ้ำบางอย่าง
ครับผม อืม
จนเราเชื่อว่ามันจริง
ครับ
และชุดความรู้แบบนั้นเนี่ยมันยังทำงานแบบนั้นอยู่หรือไม่ ก็จะให้ให้ให้ผู้ชมได้มาตัดสินแล้วก็รับรู้เป็นประสบการณ์แบบแบบสุนทรียะด้วยตัวเองนะครับ ก็ก็ก็ลองลองผู้ชม
ได้ได้ได้เดี๋ยว
มาลองมาลอง
เดี๋ยวติดไมค์ก่อน
มาลองเข้ามาในบรรยากาศ
ให้พี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวอาให้อันนึงรับไปเล่นข้างนอกนะ
ไม่เป็นไรครับ
ได้ได้โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเริ่มเริ่มใหม่เดี๋ยวเราตัดโอเคครับคือคือ ก่อนที่จะมาเป็นตัว Animation เนี่ย
ครับ
มันมาจากงานดิจิตอลเอ่องาน paint หรืองานอะไรก่อนนะอาจารย์ลองเล่าขั้นตอนนิดนึง
ขั้นตอน
ครับผม
ก็จริงเริ่มผมเริ่มจากวิธีการสร้างภาพว่าผมสนใจในงานจิตรกรรมแบบยุคเรเนซองส์
ครับอ่าครับ
ที่สมัยที่เราเรียนจะเรียกว่าสฟูมาโตก็คือเป็นการภาพที่แทนสายตามนุษย์
อืม ครับ อืม
ที่ระยะหน้าชัดแล้วก็ระยะหลังก็เบลอ
อืม
ก็ผมก็คิดว่าไอ้การเล่ารูปแบบเนี้ยมันยังส่งผลต่อการมองจิตรกรรมในปัจจุบันด้วยก็เลยคิดว่าเอาวิธีการแบบนี้มาใช้ผมก็ได้
อืม
ได้ pattern จากงานจิตรกรรมยุคเรเนซองส์แต่ว่าใส่รูปทรงที่มันเป็นรูปทรงสามมิติ สร้าง gen ขึ้นมาใหม่โดยรูปทรงใช้โปรแกรมแบบสร้างรูปสามมิติและใช้แสงเงาเข้ามาเพื่อสร้างว่าไอ้ความจริงเนี้ย
อืม
มันเป็นจริงหรือว่ามันเป็นสิ่งที่มันสร้างขึ้นมาจากระบบดิจิตอลนะครับ
อืมก็คือทำจาก digital art ก่อน
ทั้งหมดเลยครับแต่ว่าได้
อ่าทั้งหมดเลย
inspire มาจากงาน painting ในยุคเรเนซองส์
นะแล้ววิธีการฉายเห็นบอกมีหลายโปรเจคเตอร์หลายตัว
กับโปรเจคเตอร์ก็จริงๆมันออกทั้งหมดสาม channel แต่ channel ใช้ทั้งหมดสี่โปรเจคเตอร์
ครับผม
นะครับเพื่อจะสร้าง concept ก็คือจะให้จิตรกรรมเป็นงาน painting ขนาดใหญ่ ก็ประมาณความกว้างยาวก็ประมาณสิบเมตร
อืม อ๋อได้
แต่ว่าให้ผู้ชมเข้ามาอยู่ในผลงานด้วยเพื่อเพื่อยืนยันว่าไอ้ตัวพื้นที่เนี่ยการรับรู้เนี่ยมันส่งผลต่อผู้ชมยังไง
ได้อาจารย์อาจารย์เดิน
แล้วก็เรื่อง เรื่องความจริงที่มันส่งผลต่อต่อ image ที่มันเกิดขึ้นว่ามันมันตั้งคำถามว่ารูปทรงแบบเนี้ยคุณค่าแบบเนี้ยส่งผลต่อชุดความรู้ปัจจุบันหรือเปล่าชุดวัฒนธรรมหรือว่าชุดคุณค่าแม้กระทั่งเรื่อง
อ่า
ศาสนาและศีลธรรมอย่างเงี้ย
อืม
เรายังใช้ชุดความรู้แบบเรเนซองส์ มาทำงานกับยุคปัจจุบันหรือเปล่า
อืม
ก็เป็นการตั้งคำถามแบบหนึ่งซึ่งผู้ชมสามารถมาเรียนรู้ในมาทำความเข้าใจกับผลงานในในตัวพื้นที่ได้ครับ
นะตัวตัวผลงานเนี่ยถ้าแสดงสมบูรณ์ครบเนี่ยกี่นาทีครับอาจารย์
ก็สิบนาทีประมาณสิบนาทีแต่ลูปไปเรื่อยๆครับ
อ๋อก็คือวนลูปไปแต่ว่าสิบนาทีครบในหนึ่งในหนึ่งการเล่าเรื่องเมื่อกี้เริ่มต้น ค่อยๆมีเสาขึ้นมาทีละอันใช่ไหมครับแล้วก็มี
ครับ ใช่ครับครับ ครับ
มีนางรำมาเนาะ
ครับ
แล้วก็เริ่มมีสุริยะ
ครับ
อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับผมก็ติด
ครับก็เป็นการตั้งคำถามแบบแบบคติโบราณเนี่ยแหละว่า
อ๋อมีที่พื้นด้วย
ว่าอ่าว่าความจริงเป็นยังไงหรือว่าสิ่งความสัมพันธ์ที่มนุษยชาติสัมพันธ์กับธรรมชาติเป็นยังไง
อ๋อก็คือจะมีหลาย
แล้วนี่ ที่พื้นให้มันรู้สึกว่ามันเป็น immersive และ
ๆอ่า
ผู้คนได้รู้สึกกับพื้นที่ที่มันสร้างขึ้นมาว่ามันเป็นความจริงหรือว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ในงานจิตรกรรม
อ่า
ครับ
ช่วงนี้ก็คือ digital art สร้างขึ้นมาแล้วก็จงใจ
สร้างมาหมดเลยครับ
เอามาตรงนี้
ก็ผสมผสานระหว่างโปรแกรมสามมิติและโปรแกรมที่เป็นโปรแกรม Paint ในในดิจิตอลครับ
ได้ครับอาจารย์แป๊บนึงอาจารย์ครับทีเนี้ยในวงการศิลปะตอนเนี้ย
ครับ ครับ
เขาเขามาคุยกันเรื่อง craft เขามาสนใจว่าเฮ้ยงานศิลปะเนี่ยมันมาจากความคิดของศิลปินนะส่วนหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็คือมือศิลปินที่สร้างสรรค์แต่พอนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
ครับ ครับ ครับ
การยอมรับในสังคมมันต้องยอมรับไหมว่าเทคโนโลยีอย่างที่อาจารย์ใช้มันเข้ามาแล้วมันยังเป็นความเป็นศิลปะอยู่ครับ
ครับ ครับนี่ก็เป็น concept หนึ่งที่ผมเลือกใช้ว่า คุณค่าแบบเรเนซองส์เรายังรักษาไว้ไหมแต่จริงๆมันเปลี่ยนไม่ได้หรอกเราไม่สามารถไปล้มล้างความคิดที่มันสืบต่อสืบต่อในโบราณได้แต่ว่าเราจะอยู่กับมันยังไง
อืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วผู้ชมผู้ดูก็เป็นฝ่ายเลือกว่าเราเลือกแบบนี้ศิลปินก็เป็นฝ่ายเลือกว่าจะใช้มุมมองแบบนี้ในการสื่อสารออกมาก็สุดท้ายศิลปะมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งคือมันให้ผู้ชมได้เลือกเอง
อืม
ได้เรียนรู้จากประสบการณ์แล้วก็ ใช้ความชอบใช้ความพอใจในการ เลือกเสพสิ่งนั้นๆนะครับ
อืมแล้วแล้วในส่วนของ เอ ไอ เราไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปอะไร
ก็ ผมว่าเป็นข้อมูลนะจริงๆเราถ้าเราลดอคติของ เอ ไอ เนี่ยเราใช้ประโยชน์จากมันได้แต่สุดท้ายเนี่ยผมว่าศิลปะมันก็คือความปรารถนาของศิลปินและผู้ดู
อืม อืม
ซึ่ง เอ ไอ ไม่มี
อืม
โอเคอาจจะอาจจะสร้าง Data ให้มันรู้สึกอย่างนั้นก็ได้แต่สุดท้ายเนี่ยผู้เลือกก็จะเป็นมนุษย์ครับ
อืมงานอาจารย์นี่ก็คือลึกซึ้งเลยพอมาอาจารย์อย่างนี้ก็แสดงกำลังเข้ายุคกับกำลังที่จะก้าวเปลี่ยนเพราะอย่าง
ครับ ครับ ก็หวัง
เพราะอย่างผมไปสัมภาษณ์งานเด็กข้างนอกเนี่ยทุกคนใช้
<laughs> ครับ
เอ ไอ ช่วยหมดในขั้นตอนในการสร้างสรรค์เริ่มต้นนะ
ครับ ครับ ก็เป็นเป็นเป็นยุคที่เราต้องต่อสู้กับ อคติแล้วความเข้าใจเรื่องนี้ก็
อืม
ก็เหมือนผมว่ามันก็เหมือนยุคก่อนๆที่เรามีความเชื่อเรื่องอื่นๆมาครอบงำแต่สุดท้ายมนุษย์ก็เลือกเองนะครับ
อืมส่วนอันนี้ก็ เข้ามาดูแล้วเข้ามาตีความกันเอาเองเข้ามาเสพ
มา ได้ครับมาตีความเป็นประสบการณ์ของ
แต่ละผู้ชม
แบบปัจเจกของผู้ชมนะครับ
ได้ได้ครับงั้นอาจารย์ครับงานนิทรรศการยังมีอีกหลายวันอาจารย์เชิญชวนคนมาดูตามที่เล่าเนี่ยครับในส่วนตรงนี้
ครับ ได้ครับก็นิทรรศการ Shadow of Triangle ก็เป็นศิลปินสามคนนะครับเพื่อนที่เรียนด้วยกันจบกันมาแล้วก็แยกย้ายกันทำงานแล้วก็ยังมีเวลานะครับประมาณสิ้นเดือนประมาณหนึ่งมิถุนา
หนึ่งมิถุนา
ก็มาชมกันได้ครับผม
หยุดวันจันทร์วันเดียวที่หอศิลป์กทมชั้นสี่
ครับผม หอศิลป์กทมครับได้ครับ
โอเคครับผมขอให้งานประสบความสำเร็จครับอาจารย์ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณมากครับ